ที่เราจะทำการเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะเรื่องเทคโนโลยีที่บางทีเราคาดเดาไม่ได้ ไอ้คำว่า fail fast จะมาแนวคิดที่จะ transform จริงๆไม่ใช่เป็นเรื่องของการทำตามแฟชั่น
ครับ
แต่มันต้องเป็นเรื่องของ passion หลายองค์กรบอกว่าเอ้ยจ้างคนขี้เกียจอะ มาทำงานอะ โอกาสที่จะปรับ process ให้มันดีขึ้นอะ มันเยอะกว่า
สวัสดีครับ พบกับรายการ Tech in Trend อีกครั้งนะครับ รายการ Tech in Trend นะครับ อัปเดตเทรนด์ ดิจิทัลเทคโนโลยี องค์กรดิจิทัลยุคใหม่ใน 10 นาทีนะครับ รายการนี้เป็นรายการที่เป็นความร่วมมือกันระหว่างสมาคม CIO ไทย นะครับกับ AIS นะครับ เพื่อนำเสนอเรื่องของเทคโนโลยี เรื่องของเทรนด์เรื่องของทิปในการบริหาร เพื่อให้องค์กรต่างๆเนี่ยนะครับ สามารถก้าวทันทุกความเปลี่ยนแปลงในยุคดิจิทัลนะครับ วันนี้เราอยู่กับแขกรับเชิญพิเศษทางอาจารย์ดร.กำพล ศรธนรัตน์นะครับ นายกสมาคม CIO ไทย แล้วก็อดีต CIO ของสำนักงาน
นี่ครับ
กำกับหลักทรัพย์ แล้วก็ตลาดหลักทรัพย์นะครับ วันนี้เราจะมาคุยต่อจากคราวที่แล้ว
ครับ
นะครับ คราวที่แล้วอาจารย์กำพลเนี่ยพูดถึงเรื่องของ digital transformation พูดถึงเรื่องของการจะเรียนรู้จากคนในทั้งข้างในองค์กรเองแล้วข้างนอกองค์กรใช่ไหมครับ วันนี้เราจะมาพูดเรื่องของ leadership กันนะครับ ในฐานะที่คนที่เป็นทำงานในเรื่องของ change เรื่องของ transformation จริงๆก็ต้องมี leadership ประจำตัว จะทำไงให้คนในองค์กรเนี่ยจะเปลี่ยน จะทำไงให้คนในองค์กรเนี่ยมุ่งไปสู่ผลสัมฤทธิ์ตัวเดียวกันที่อาจารย์กำพลพูดถึงเขาแล้วว่า คิดดีทำดีผลดีใช่ไหมครับ จะทำให้เกิด 3 เรื่องนี้ได้ครับอาจารย์กำพลครับ ผู้นำจะต้องมี leadership มีความสามารถคิดถึงเรื่องอะไรยังไงบ้างครับ
ครับผม เวลาพูดถึงผู้นำเนี่ยอาจจะไม่ได้หมายถึงตัว CIO อย่างเดียวนะครับความจริงก็ไปถึง CEO แล้วก็รวมถึง CXO ต่างๆ ก็พูดง่ายๆว่า องค์กรใดก็ตามที่จะทำ Digital Transformation หรือเอาเรื่องของ Digital เข้ามา transform การทำงานเนี่ย มันจะต้องมีแนวคิดที่จะ transform จริงๆไม่ใช่เป็นเรื่องของการทำตามแฟชั่น
ครับ
แต่มันต้องเป็นเรื่องของ passion ของผู้นำองค์กรจริงๆ ตัว CEO เองก็ต้องเห็นความสำคัญของการเปลี่ยนแปลง
ครับ
แล้วปกติเวลาที่เราจะทำการเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะเรื่องเทคโนโลยีที่บางทีเราคาดเดาไม่ได้ ไอ้คำว่า fail fast จะมา คำว่า กลัวการล้มเหลวจากการใช้เทคโนโลยีเนี่ย
อืม
มันจะต้องขจัดให้มันหายไปพอสมควร เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่กลัวเทคโนโลยี
ฮะ ก็จะไม่ทำอะไรเลย
leadership ก็จะไม่เกิด
ครับ
ตอนที่เกษียณจากกลตมา ก็เกษียณในตำแหน่ง CEO เราทำเรื่องของ Hackathon อยู่เยอะเพื่อเปิดโอกาสให้เด็กรุ่นใหม่ๆเนี่ยกล้าคิดกล้าทำกล้าที่จะเสนอ
อืม
แล้วก็เอาผู้บริหารเนี่ยมาเป็นคนตัดสิน สำหรับโครงการที่ชนะเราก็ไปทำให้มันเกิดจริงๆ
อืม
ถ้าจะ fail ก็ fail ด้วยกัน
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้มันก็จะเป็นการสร้าง Digital Culture ในอีกแบบหนึ่ง ไม่กลัวที่จะล้มเหลว เพราะว่าถ้าอะไรก็ตามที่มันล้มเหลวก็ถือว่ามัน fail fast อะ เรียนรู้กับมันได้เร็ว แล้วก็หาวิธีการที่จะเปลี่ยนไป อันนี้ก็เป็นทักษะอันหนึ่งที่จำเป็นต้องมี อีกเรื่องหนึ่งก็คือในฐานะที่เป็นผู้นำองค์กร ในฐานะที่เวลาที่จะเอาเรื่องของเทคโนโลยีมาใช้เนี่ย เราไม่ได้กระโจนเข้าไปอยู่บนแฟชั่น หรือว่าเป็น new trend ของเทคโนโลยี
ครับ
เวลาที่เราตัดสินใจเข้าไป มันไม่จำเป็นต้องเป็นเทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุด แต่อยากจะใช้คำว่ามันเป็นเทคโนโลยีที่มันมีวุฒิภาวะ ระดับหนึ่ง มันผ่านการ test ผ่านความเข้าใจระดับหนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราเอาเทคโนโลยีมาใช้ เราจะใช้มันด้วยความเข้าใจ เพื่อ จำกัด ผลกระทบเชิงลบ หรือพวก negative impact ต่างๆเนี่ยเราจะได้บริหารจัดการมัน
อืม
ซึ่งอันเนี้ย เราก็จะใช้มุมของการบริหารความเสี่ยง
อืม
เข้ามาช่วยในเรื่องของการจัดการดูแล
ครับ
ในขณะที่เราเดินไปข้างหน้า ด้วย opportunity ด้วยการเอาเทคโนโลยีมาใช้ อีกขาหนึ่งก็ต้องดึงอะ ว่าเอ้ยมันมีความเสี่ยงนะ
ต้อง balance กัน
ไอ้ความเสี่ยงนี้จะต้องบริหารจัดการยังไง อันนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งที่จำเป็นจะต้องมีนะครับ ทีนี้ ความจริงในแง่ผู้บริหารเองเนี่ยมันมีอีกหลาย ๆ ทักษะ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ change management ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ project management
อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ process เวลาพูดถึง process มันคือ redesign
อืม
มันคืออาจจะต้องคิดใหม่ทำใหม่
ปรับวิธีการทำงาน
นะครับปรับวิธีการทำงานเรื่องของ process นะครับเวลาที่เราพูดถึง
ครับ
process เนี่ย ด้วยความสามารถของเทคโนโลยีมันอาจจะจำเป็นที่จะต้องปรับเปลี่ยนวิธีการทำงานนะครับ ซึ่งไอ้ในแง่ของการปรับเปลี่ยนวิธีการทำงานเนี่ย ยกตัวอย่างเช่นเดิมเนี่ย user เป็นคนคีย์ข้อมูล มันก็ต้องมีเรื่องกระบวนการตรวจสอบอะไรต่างๆเข้ามา
ครับ
แล้วก็มันอาจจะมีไอ้พวกเอกสารพวก paper ที่ต้องพอไปถึงฝ่ายบัญชี
ถูกไม่ถูกจริงไม่จริง
ก็ต้องเช็คกันตลอด
ครับ
แต่พอต่อไปเป็นลักษณะที่ข้อมูลมันไหลเป็นอิเล็กทรอนิกส์มาตั้งแต่ต้น เป็น machine readable มาตั้งแต่ต้น พอมันผ่านการ เช็ครอบแรกอะไอ้รอบถัดๆไปเนี่ยมันลดการเช็คได้ละ
อืม
แต่ต่อไปนี้เวลาที่พอมันไหลผ่านระบบอะมันเชื่อได้ ว่าข้อมูลบนระบบเนี่ยมันถูกต้อง
ถูกต้องแล้ว ครับ
นะครับ มันก็เหมือนกับเป็นกระบวนการง่ายๆเนาะแต่ว่า มันเป็นเรื่องของการไปเปลี่ยนกฎระเบียบ regulation มันเปลี่ยน กฎกติกาข้างในมันเปลี่ยน ซึ่งไอ้สิ่งต่างๆ เหล่านี้ มันต้องอาศัยความกล้าในการเปลี่ยน แต่ในขณะเดียวกันมันก็ต้องมาจากความเชื่อมั่นว่าเทคโนโลยีมันทำงานได้ถูกต้องด้วยนะครับ
อืม ครับเหมือนวนกลับไปข้อแรกด้วยว่าสุดท้ายต้องมี
ครับ
leadership culture ในองค์กรผู้นำรู้ว่าต้องเปลี่ยนต้องแก้เหมือนได้แก้ระเบียบขององค์กร
ครับ
แก้รูปแบบการทำงานเก่าๆก็ต้องมีคนกล้าที่จะตัดสินใจเปลี่ยนมัน
แต่ในขณะเดียวกัน CIO หรือว่าคนที่บริหารเทคโนโลยีก็ต้องทำให้เกิดความเชื่อมั่นด้วยนะ ซึ่งไอ้พวกนี้มันเป็น governance ที่ต้องระมัดระวัง ซึ่งไอ้คำว่า governance เนี่ย มันมีหลายอย่างนะ มันมี framework หลายอย่างที่เข้ามาช่วย
ตะกี้ข้อแรกเลยครับที่ว่าจะสร้าง leadership culture แล้วอาจารย์กำพลพูดถึงว่าไม่ใช่ CIO คนเดียวนะ จริงๆ CXO หรือ C อื่นๆ C level อื่นๆในองค์กรเนี่ยต้องมาช่วยกันนะครับ อาจารย์เล่าประสบการณ์นะครับว่าตอนที่เราจะไปสร้าง culture กับคนที่เป็น CXO ท่านอื่นในองค์กรในฐานะ CIO เนี่ยครับ จริงๆเราจะสร้างความกล้าที่จะเปลี่ยนแปลง ความกล้าที่จะทำกระบวนการใหม่ๆ ความกล้าที่จะต้องไป take risk บางอย่างแต่ก็อยู่ในส่วนที่ต้อง
ครับ
manage ได้บริหารจัดการได้เนี่ยนะครับ เราไปสร้าง culture นั้นยังไงครับ
ความจริง มันเป็นการขับเคลื่อนทั้งองคาพยพนะ แล้วก็การเปลี่ยนเบอร์หนึ่ง ไม่ใช่เรื่องง่าย
ครับ
นะครับ การ transform ในบริบทที่อยากจะให้เป็น หรือด้วย speed ที่ CIO อยากจะให้เป็นเนี่ยอาจจะเกิดยากสักนิดหนึ่ง เพราะฉะนั้นอันนี้มันก็จะเป็นเรื่องที่ ต้องทำการบ้าน CIO ต้องทำการบ้านต้องคิดให้เสร็จ นะครับ ต้องบอกให้ได้ว่าถ้าทำอะไรจะได้ผลยังไง มันมีความเสี่ยงยังไง คือมันต้อง คิด100อ่ะ หรือคิด120
อืม
ถ้าเราทำ120เขาอาจจะย่อยได้สัก
เลาะก็ยังดี
80 70 มันก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้
ครับ
แต่ถ้าหากว่าเราไปเจอ CEO ที่ เราคิด100เขา150อันนี้ง่ายเลย
อ่า
มันจะไปได้ไว ซึ่งจังหวะนี้ครับก็จะเป็นจังหวะที่ CIO ทำงานแล้วจะสนุกมาก
ครับ
หรือว่าคนที่บริหารเทคโนโลยีในองค์กรทำงานแล้วจะสนุกมาก แต่อย่างไรก็ตามก็ต้องบอกว่าเอ้ยมันก็ต้องมีเรื่องของการบริหารความเสี่ยงที่คอยกระตุก เพราะว่าถ้า CEO ไป150เราไป100ไอ้ตรง50เนี่ยมันอาจจะมีความเสี่ยงอะไรบางอย่าง การบริหารความเสี่ยงก็ช่วยได้
คราวนี้อาจารย์กำพลพูดถึงว่า culture หนึ่งที่ต้องสร้างในองค์กรเนี่ยคือก็ต้องเรียนรู้เร็วแล้วก็พร้อมที่จะยอมรับความผิดพลาดหรือจะ fail fast อย่างที่เราคุยกันคราวนี้ไอ้ culture แบบ fail fast เนี่ยกับบ้านเราเนี่ยบางทีบ้านเราก็จะกังวลไม่กล้าทำนู่นไม่กล้าทำนี่หรือบางทีก็อาจจะมีคำกล่าวที่ว่าเฮ้ยถ้าทำแล้วเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยอย่าให้พลาดแล้วกันพลาดแล้วมีปัญหาอยู่เฉยๆดีกว่าอยู่อย่างปลอดภัยดีกว่า อยู่ใน safe zone ดีกว่าใช่ไหมครับในฐานะ change leader ในฐานะคนที่ทำ digital transformation นะครับอาจารย์กำพลเนี่ยจะมีคำแนะนำไหมครับว่าจะเปลี่ยนคนในองค์กรให้กล้าที่จะเรียนรู้แล้วกล้าที่จะทำผิดพลาดบ้าง นะครับ มีข้อแนะนำยังไงบ้างครับเรื่องนี้ครับ
ต้องเรียนอย่างนี้ว่า ความกล้าไม่ได้เกิดจากการสั่ง แต่มันเกิดจากการ ทำให้เห็นเป็นให้ดูอะ ผมยกตัวอย่างอย่างไอ้โครงการ Hackathon ก็เป็นตัวอย่างอันหนึ่ง
ครับ
พอทำเสร็จแล้วโครงการที่ชนะเนี่ย เราไม่ได้ขึ้นหิ้งอะ
อ่ะฮะ
เราก็ต้อง make it happen อะ
ครับ
ซึ่งไอ้การที่จะ make it happen เนี่ยมันคือเป็นตัวอย่างของการทำให้เห็นเป็นให้ดูอะ
อืม
ว่าเอ้ยอันนี้มันเป็นความกล้าที่องค์กรอยากจะส่งเสริม แต่จริงๆแล้วมันอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นเวที hackathon อย่างเดียว เวลาที่เราคุยงานน้องอาจจะเสนอวิธีการทำงาน ปรับเปลี่ยนวิธีการทำงาน ผมว่าอันนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของเรานะ ยิ่งถ้าเราเป็น CEO เราก็ต้องเห็น opportunity แล้วว่าการที่ทำแบบนี้แม้ว่ามันจะมีความเสี่ยง แต่ผลที่ได้อะมันอาจจะคุ้ม แต่ไอ้ตรงเรื่องของความเสี่ยงมันก็เป็นเรื่องของการจะบริหารจัดการยังไง เช่นทำ pilot ก่อนไหม
อ่า
scope การทำให้เล็กลงเพื่อดูผลก่อนไหม
อย่างน้อย fail ตอน pilot ก็ยังไม่เป็นไรไม่ได้เสียหายมาก
ใช่ครับซึ่งอันเนี้ยมันก็จะเป็นมันเป็นเรื่องของการบริหารจัดการแทบจะเป็นรายวันอะ ที่ก็ต้องเรียนรู้กันไป แต่ในแง่ของการ เสนอปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา หลายองค์กรบอกว่าเฮ้ยจ้างคนขี้เกียจอะ มาทำงานอะ โอกาสที่จะปรับ process ให้มันดีขึ้นอะ มันเยอะกว่า เพราะว่าคนขยันนะมันขยันไง
คนขยัน ก็จะทำไปตามเดิม
ทำเท่าไหร่มันก็ไม่บ่น
ครับ
แต่ถ้าคนขี้เกียจทำไปทำไม เขาก็บอกว่าเออเนี่ยคนที่ขี้เกียจ มีแนวโน้มที่จะปรับปรุง
อืม
กระบวนการวิธีการทำงานคือ ไม่ได้ขยันที่จะต้องทำอะไรซ้ำซากอ่ะผมว่าอันนี้ก็เป็นแนว
ครับ ครับ
ที่ดี ทีนี้สำหรับคนขี้เกียจอ่ะเขาก็จะเป็นคนที่จะมาเสนอกันละทำไปทำไมทำไปทำไมทำไมต้องทำแบบเนี้ย
ทำแบบนี้ง่ายกว่าทำงี้เร็วกว่า
ผมว่า ไอ้ conversation แบบเนี้ย dialogue แบบเนี้ยอันนี้มันเป็นสิ่งที่หลาย ๆ องค์กรควรจะต้องมองหา ผมว่าอันนี้ก็เป็นแนวทางหนึ่ง ซึ่งอาจจะไม่จำเป็นต้องรอ hackathon ไม่จำเป็นต้องรอให้ ผู้บริหารสั่งเปลี่ยน เด็กๆสามารถที่จะเปลี่ยนได้แต่เพียงแต่ว่าเราต้องรับช่วงต่อต้องรับลูกต้องตอบสนองแล้วที่สำคัญก็คือถ้ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นจริงๆมันต้อง recognize มันต้อง appreciate มันต้อง ชื่นชม แค่ชมว่าเออดีเก่งผมว่าเอออันนี้มันก็จะเป็นเหมือนก็เป็น culture เป็น change culture ที่สามารถทำให้มันเกิดขึ้นได้ครับ
ฮะ ฟังจากอาจารย์กำพลนี่คือ ให้เวทีเนาะ hackathon นี่เหมือนกับการให้เวทีแล้วก็ให้ทำโดยที่อาจจะมีช่วง
ครับ
pilot มีการบริหารความเสี่ยงว่าถ้ามัน fail ก็ไม่เป็นไรมาก แล้วก็สุดท้ายคืองานบางเรื่องงานบางอย่าง ถ้าเราอยากให้เกิดการเปลี่ยนแปลง หาคนที่ น่าจะสร้างไอเดียใหม่ๆ คนที่ขี้เกียจอย่างที่อาจารย์กำพลว่าใช่ไหมครับ แล้วก็ให้
แต่ในชีวิตจริงอาจจะไม่ใช่ขี้เกียจนะ <laughs> แค่
สุดท้ายขี้เกียจคือเอางี้ว่าไม่ยอมไม่
ทนไม่ได้กับการทำงานซ้ำๆโดยที่ไม่รู้ว่าทำไปทำไม
ครับ
เช่นเวลาที่ถามว่าเอ้ยทำไมทำแบบนี้อ๋อก็ทำกันมาแบบนี้มาตลอด เราไม่ได้อยากได้ยินคำแบบนี้
ไม่อยากให้คนที่
แต่ต้องบอกได้ว่าอ๋อที่ทำแบบนี้เพราะอะไร
อะไรแล้วก็ทำให้มันดีกว่าได้ยังไง
ครับ
ดูเหมือนกับว่าการจะเป็น Change Leader เนี่ยการวางคนก็เป็นเรื่องสำคัญด้วย วันนี้เราก็ได้ความรู้นะครับว่าคนที่เป็นทำงานในระดับบริหารเนี่ยนะครับถ้าจะสร้างเรื่องของ Change Leadership ในองค์กร Change Culture เรื่องของการบริหาร Digital Transformation บริหารความเสี่ยงนะครับ Learn fast fail fast อย่างที่อาจารย์กำพลว่าเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ซึ่งผมคิดว่าประสบการณ์ทำนองนี้นะครับในสมาคม CIO ไทยเนี่ยมีอีกมากมายจากผู้บริหาร CIO ที่อยู่ในสมาคมนะครับ ซึ่งก็ขออนุญาตนะครับเรียนเชิญอีกครั้งนะครับ ติดตามรายการนี้นะครับ เราจะมีกิจกรรมต่างๆ จากสมาคม CIO ไทย แล้วก็จาก AIS นะครับ มานำเสนอเป็นระยะระยะนะครับ แล้วก็จะได้เรียนรู้เรื่องใหม่ๆ ประสบการณ์ใหม่ๆ จากผู้บริหารต่างๆนะครับ ติดตามตามช่องทางดังต่อไปนี้ได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์ดรกำพล ศรธนะรัตน์อีกครั้งนะครับ ที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของ Change Leadership นะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ ขอบคุณที่ติดตามรายการ Tech in 10 นะครับ ท่านสามารถติดตามรายการนี้ได้ทุกสัปดาห์นะครับ ตามช่องทางดังต่อไปนี้นะครับ แล้วก็สามารถติดตาม ข่าวสารกิจกรรมต่างๆ ที่ทางสมาคม CIO ไทยและ AIS จะจัดขึ้นไปในอนาคตได้นะครับ ตอนต่อไปมีอะไรที่น่าสนใจติดตามกับรายการ Tech in 10 ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ